งงใช่ไหมครับว่าพวกเราสองคนคือใครและมาทำอะไรที่รายการของพวกคุณเนี่ย
พวกเราสองคนคือพิธีกรจากรายการ Seven Things We Love About Fashion Podcast แรกของ The Standard Pop ค่ะ ที่จะมาชวนทุกคนท่องโลกแฟชั่นไปด้วยกัน
เพราะแฟชั่นมีมากกว่าแค่เรื่องเสื้อผ้าหรือเรื่อง The Devil Wears Prada นะคะ
พบกับหลากหลายเรื่องราวของแฟชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์แบรนด์ดีไซเนอร์ pop culture หรือแม้กระทั่งแขก Exclusive ที่จะมาลงลึกเรื่องราวของแฟชั่นแบบที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน
ทุกวันจันทร์เวลา1ทุ่มตรง ทุกช่องทางสตรีมมิ่งพอดแคสต์และ YouTube ของ The Standard Pop เราสองคนขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
การทำ IF เนี่ยมันกลายไปเป็น pop culture แล้วว่าใครๆก็ทำกันนะครับ อย่างผมเองแล้วก็รายการ Top to Toe เนี่ยก็พร่ำบอกแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ฟังอยู่เสมอเลย ให้ทำ IF เถอะเพราะว่ามันมีประโยชน์กับร่างกายของเรา ทั้งเรื่องการควบคุมน้ำหนัก เรื่องของการควบคุมปริมาณน้ำตาลนะครับ สู้กับเบาหวาน โรคหัวใจ โรคมะเร็ง แล้วก็ boost immune แล้วก็การสร้าง stem cell ด้วยซ้ำไป แล้วการทำ IF เนี่ยต้องมาเป็น Talk of the Town อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณกลางเดือนมีนาในวงการวิชาการ มีงานวิจัยงานหนึ่งนะครับออกมาบอกว่าเขาเจอว่าคนที่ทำ IF เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหัวใจเนี่ยมากขึ้นถึง 91% เลยนะครับ ก็เลยทำให้การถกเถียงว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว IF เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะ แต่ก็มีคนในวงการวิชาการเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ โดยสรุปเลยนะครับ ว่างานวิจัยตัวนี้จริงๆ แล้วมันมี flaw อยู่ในการออกแบบการวิจัย คือมันไม่ได้มีใครมาควบคุมดีไซน์การเก็บข้อมูลน่ะเขาส่งให้ผู้ร่วมโครงการเนี่ยเป็นคนกรอกข้อมูลเองว่าเหมือนกับบันทึกอะว่าเขากินอะไรมาบ้างทำ IF หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการเก็บข้อมูลแค่ 2 ครั้งในปีแรกหลังจากนั้นเนี่ยก็ติดตามชีวิตของเขาจน 8 ปี 10 ปี ซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังจากนั้นทำ IF หรือเปล่าทำให้งานวิจัยตัวนี้มีความน่าเชื่อถือลดน้อยลงสำหรับส่วนตัวของผมเองแล้วเนี่ยผมก็ยังคิดว่าการทำ IF เนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าโทษนะครับ มีงานวิจัยออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดที่แสดงให้เห็นถึงข้อดีหรือว่า benefit ที่เกิดขึ้นกับสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นยังยืนยันว่าทำ IF ดีกว่าไม่ทำแน่ๆ แต่ต้องทำให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่พูดคุยถึงประเด็นงานวิจัยตัวนั้น แต่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเทคนิคหนึ่งเป็นเทคนิคในการกินที่สามารถจะทำให้ร่างกายของเรา เรียกว่า trick ร่างกายของเราให้เข้าสู่โหมด fasting โดยไม่ต้องทำ IF ครับ ชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Fasting Mimicking Diet ย่อว่า FMD นะครับ การกินแบบ FMD เนี่ยมี clinical trial ออกมาเยอะพอสมควรเรียกได้ว่ามันเจ๋งมาก ๆ นะครับ สามารถที่จะช่วยได้หลายโรคเลย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าการทำ FMD เนี่ยมันต้องทำยังไงกินยังไง แล้วมันจะมีประโยชน์กับร่างกายของเราได้ยังไงครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe พอดแคสต์สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
ชื่อเต็มๆของ FMD มันคือ Fasting Mimicking Diet ถ้าให้แปลนะครับ Diet ก็คือการกินอาหาร Mimic เนี่ยมันคือการเลียนแบบนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือรูปแบบหรือว่า plan การกินอาหารที่เลียนแบบการทำ fasting หรือว่าการทำ IF ก็คือถ้าเรากินรูปแบบ FMD เนี่ยต่อเนื่องกัน 5 วัน เอฟเฟกที่เกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ยมันจะเหมือนการทำ IF ที่อดอาหารมากกว่า 24 ชั่วโมง คือ 1 วัน 2 วัน 3 วัน คือที่คุณกินได้แต่น้ำอ่ะหรือที่รู้จักกันว่า water fasting นั่นเองนะครับ ถามว่าไอ้อันนี้มันเจ๋งยังไง คือการทำ IF อ่ะมันคือคุณกินอะไรไม่ได้เลยนะในระยะเวลาหนึ่ง แล้วยิ่งถ้าเกิดเราอยากให้ IF ของเรามีประสิทธิภาพอ่ะเราต้องไม่กินอาหารเกินกว่า 16 ชั่วโมงอีกที่คนเรามักจะทำกันคือ 24 48 72 ชั่วโมง กินได้แต่น้ำอ่ะบางทีมันอาจจะยากเกินไป หรืออาจจะมีความเสี่ยงกับร่างกายก็ได้ทำให้เกิดการขาดสารอาหาร หรือว่าโอ้โหร่างกายขาดอาหารอย่างรุนแรงนะครับแล้วเกิดอาการช็อกได้ เพราะฉะนั้นวงการทางวิทยาศาสตร์ วงการทางด้าน nutrition โภชนาการเนี่ยเขาก็พยายามจะคิดว่า มันพอจะมีวิธีการกินรูปแบบไหนไหม setting ยังไงไหมที่ได้ผลคล้ายๆกับการทำ IF นานๆ ได้บ้าง แล้วมันง่ายกว่าการทำ IF แบบ water fasting 2-3 วันนะครับ ให้คนเนี่ยทำได้ง่ายกว่า แล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ง่ายกว่า แต่ยังมีประโยชน์ได้อยู่ FMD เนี่ยมันจึงเกิดขึ้นนะ ถามว่า FMD ง่ายๆ มันคืออะไร มันคือการที่เรากินวีแกนครับ 5 วันเลย ก็คือเป็น plant based 100%ผลิตภัณฑ์จากพืชเท่านั้นนะครับ อย่างที่ 1 low cal ก็คือแคลอรี่น้อยมากๆนะครับ อย่างที่ 3 คือ low protein โปรตีนต่ำมากๆ และอย่างที่ 4 ก็คือ high good fat ก็คือไขมันดีเนี่ยกินเข้าไปเยอะๆ ก็คือพวกตระกูล unsaturated fat หรือว่าไขมันที่ไม่อิ่มตัว เดี๋ยวค่อยเจาะ detail เอา concept ไปก่อน ถ้าเรากินแบบนี้ 5 วัน ร่างกายเนี่ยจะเข้าสู่โหมด fasting ได้เหมือนเลย เหมือนกับการทำ water fasting 2 วันถึง 3 วันนะครับ ที่มาที่ไปของโปรแกรมนี้คนที่คิดนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาด้านเซลล์ ชื่อว่า Professor Longo นะครับ เป็น American Italian นะเขาศึกษาด้านเซลล์เป็นหลัก แล้วเขาสนใจมาก ๆ เลยว่าเซลล์เนี่ยมันตอบสนองจากการที่มนุษย์เราเนี่ยทำ IF ยังไงนะครับ จึงเริ่มคิดค้นไอ้เจ้าการกินรูปแบบที่ชื่อว่า FMD ขึ้นมา ในปัจจุบันนะครับ โปรแกรมนี้ เป็นที่แพร่หลายในฝั่งตะวันตกในอเมริกามากเลยนะครับ ถูกเอาไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยหลายโรคมากไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคหัวใจ โรคมะเร็งนะครับ โดยเขามักจะให้คนที่จะทำ chemotherapy เนี่ยกินแบบ FMD ก่อน 5 วันก่อนที่ไปทำคีโม แล้วเจอว่ากินแบบนี้แล้วเนี่ยการทำคีโมได้ประสิทธิภาพมากกว่าการกินทั่วไปด้วยเนาะมาดูกันว่าหลักการของ FMD เป็นยังไงละกันนะครับ หลักการของ FMD นะครับคือการกินแคลอรี่น้อย กินโปรตีนต่ำนะครับ การกินไขมันดีสูง และกิน plant based 100%นะครับ ทำต่อเนื่องกัน 5 วัน โดยวันที่ 1 นะครับ เราสามารถจะกินได้ 1,100 แคลอรี่เท่านั้นนะครับ และถ้าแยกสัดส่วนของ macronutrient คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเนี่ยคือกินโปรตีนได้แค่ประมาณ 11% ไขมัน 46% คาร์โบไฮเดรต 43% นั่นคือวันแรกนะครับ 4 วันที่เหลือวันที่ 2 3 4 5 จะกินได้น้อยลงมาอีก เหลือแค่ประมาณ 800 กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะครับ สัดส่วน macronutrient นะครับ โปรตีนอยู่ที่ 9% ไขมัน 44 คาร์โบไฮเดรต 47% นะครับ ถ้าคิดง่ายๆ เลขกลมๆเลย เท่ากับว่าคุณอาจจะกินได้วันละประมาณ 800 กิโลแคลอรี่ กินโปรตีนได้ประมาณแค่ 10% ของปริมาณแคลอรี่ทั้งหมด อีก 90%เนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นไขมัน ครึ่งหนึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตคิดง่ายๆนะครับ และตลอด 5 วันเนี่ยคุณต้องกินน้ำเยอะๆ สิ่งที่เขา recommend เนี่ยคือกินน้ำอย่างน้อยวันละ 2 ลิตรเนาะทำต่อเนื่อง 5 วันทำแค่เดือนละครั้ง เท่ากับว่า 1 เดือน 30 วันเนี่ยทำแบบนี้กินแบบนี้ 5 วัน อีก 25 วันที่เหลือ คุณกินอาหารปกติได้เลย 3 มื้อ ส่วนแคลอรี่เนี่ยก็กินได้ตามปริมาณที่ร่างกายของคุณต้องการต่อวันได้นะครับ แต่อาหารที่กินเนี่ยก็ยังควรเป็นอาหารที่ healthy อยู่เนาะไม่ใช่ว่าโอ้โหคิดว่าทำดีแล้ว 5 วันอีก 25 วันเนี่ยจะกินแหลกลานบุฟเฟ่ทั้ง 25 วันเลยก็คงไม่ดีนะครับ ยังไงก็ควรต้องกินอาหารที่เหมือนอาหารปกติอะอาหารที่หลากหลายอาหารที่ดีต่อเนื่องอีก 25 วัน แล้วถ้าทำต่อเนื่องกันแบบนี้ 3 เดือนนะครับ คือ เดือนละรอบทำ3รอบต่อเนื่องกัน 3 เดือนเนี่ยจะเห็นผลเลยว่าร่างกายเนี่ยมัน reset มัน reboot นะครับเพราะตลอดเวลาที่คุณทำ FMD 5 วันเนี่ยครับร่างกายเหมือนกับถูกเอาไปเข้าอู่อะมีการ reboot reset ร่างกายเลย ให้ทั้งกระบวนการ autophagy คือกำจัดของเสียออกจากร่างกาย เขาเรียกว่ามันสามารถจะไป awaken คือทำให้กระบวนการ rejuvenation ของร่างกายเนี่ยมันตื่นขึ้นมาคือกระบวนการซ่อมแซมฟื้นฟู และทำให้เราเนี่ยอ่อนเยาว์กลับมาอีกครั้งหลังจากทำ5วันนะครับ นี่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันเหมือนกับการทำวีแกน5วันต่อเดือนเนาะ แล้วมาดูซิว่าถ้าเกิดกินจริงๆเนี่ยมันกินอะไรได้บ้างใน 5 วันนะครับ ที่เขา recommend มาเลยเนาะสิ่งที่คุณจะกินได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตระกูลซุป ก็คือซุปใสซุปผัก พวกถั่วเปลือกแข็ง หรือว่าอะโวคาโด olive oil เนี่ยเพื่อให้ได้ good fat นะครับผักเนี่ยกินได้หมดเลยตระกูลใบเขียวบรอกโคลีแตงกวาแครอทนะครับถ้าเป็นผลไม้เนี่ยควรจะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย ก็คือเป็นตระกูลเบอร์รี่เนี่ยกินได้นะครับ งดกินคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวคือตัวที่มันย่อยง่ายๆ ที่มีน้ำตาลเยอะๆ หรือว่าพวกแป้งขัดสี พวกข้าวขาว ขนมปังขาวเนี่ยงด แต่ถ้าเกิดว่าจะกินคาร์โบไฮเดรตที่เป็น complex หน่อยย่อยยากๆเนี่ยกินได้นะครับ โปรตีนกินจากสัตว์ไม่ได้ ต้องกินโปรตีนจากพืช เพราะฉะนั้นพืชที่เป็นแหล่งโปรตีนดีๆเนี่ยก็คือพวกถั่วเหลืองเทมเป้อะไรเงี้ยครับกินได้เลยนะครับ ผมลองไปหามาเนาะว่า เราจะวางแผนยังไงดีมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น ลองยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เวลาที่เขาทำการทดลองเนี่ยเขาจะมักจะทำแบบนี้ มื้อเช้าเนี่ยสิ่งที่เขาจะให้ คนไข้ที่เข้ากระบวนการวิจัยทำนะครับ มื้อเช้าจะเป็นพวกชาหรือกาแฟดำหรือว่าผลไม้ที่ไม่ค่อยหวานนิดหน่อย มื้อกลางวันจะเป็นพวกซุปผักแล้วก็อาจจะมีผักได้เล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดตอนบ่ายอยากจะกิน snack เนี่ยครับ snack ก็เลือกได้ระหว่างพวกถั่วเปลือกแข็ง หรือจะกินผักสดเป็น snack ฝรั่งเนี่ยเขากินผักสดเป็น snack นะครับ เช่นแตงกวาแครอทเนี่ยกินดิบๆเลยนะครับ หรือถ้าอยากกินผลไม้ก็ต้องเลือกผลไม้ที่ไม่หวาน สุดท้ายมื้อเย็นเนี่ยก็ มีทางเลือกได้เยอะหน่อยครับ เป็นผักเหมือนกันครับ แต่อาจจะเป็นผักย่าง อาจจะเป็นผักนึ่ง หรืออาจจะเป็น ผัดผักก็ได้ แต่ถ้าจะผัดผักเนี่ยก็ต้องใช้น้ำมันที่เป็นน้ำมันดีนะครับ เช่นตระกูล olive oil หรือว่าน้ำมันที่มีสัดส่วนของ unsaturated fat เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ และถ้าอยากจะใส่โปรตีนก็มักจะเป็นพวกเต้าหู้หรือว่าเทมเป้นะครับเนี่ยเป็น ไอเดียในการทำเนาะ คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชิน แต่ถ้าเกิด คนไทยคนไหนที่กินวีแกนอยู่แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ยากเลยในการทำแบบนี้ challenge เดียวคือแคลอรี่มันค่อนข้างน้อยนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าทำไมการทำ FMD ติดต่อกัน 5 วันแบบนี้ถึงได้ผลลัพธ์เหมือนกับการทำ IF เลยนะครับ ขอ recap IF สั้นๆแล้วกัน ปกติ IF ที่เรามักจะคุ้นเคยคือการอดอาหาร 16 ชั่วโมง กินได้แค่ 8 ชั่วโมงถูกไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่คนมักจะทำอันนี้เป็นปกติและทำได้โดยทั่วไป ถามว่าทำแบบนี้ประโยชน์คืออะไร ส่วนใหญ่ประโยชน์จากการอด 16 ชั่วโมงเนี่ยคือ 1 คุณจะลดน้ำหนักได้แน่ๆ และร่างกายจะใช้ไขมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ lose weight หรืออยากจะแบบ get in shape เนี่ยทำ IF ลด 16 ชั่วโมงเนี่ย work แน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ประโยชน์จาก IF มากกว่าแค่ลดน้ำหนักหรือลดไขมันเนี่ย มันต้องอดอาหารนานกว่า 16 แล้ว ขยับเป็น 20 ขยับเป็น 24 48 72 ชั่วโมง เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิน 24 ชั่วโมง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายนะครับ คือนอกจากจะใช้ไขมันเป็นหลักแล้วนะครับ ร่างกายเนี่ยจะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าโหมดปกป้องตัวเอง คือพอร่างกายเนี่ยมันขาดอาหารเยอะๆเนี่ย มัน starve มากๆเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยมันจะต้องเกิดอันตรายกับร่างกายแน่ๆเลย เราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์อันเลวร้ายแล้ว เพราะฉะนั้นร่างกายจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็เริ่มมองหาว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันมีอะไรที่มันเปลืองแบตบ้างแล้วไม่มีประสิทธิภาพ มันก็เริ่มมองหาแล้วว่ามีเซลล์อะไรที่มันเสื่อม มี อะไรหรือเปล่าสิ่งแปลกปลอมที่มันกินแบตกินพลังงานเราแต่แบบไม่ได้ช่วยให้ร่างกายมันเกิดประโยชน์เลยแถมเป็นโทษด้วยนะครับ มันก็จะเริ่มกำจัดกระบวนการนี้เรียกว่า autophagy แปลคือการกินตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันจะเริ่ม boost ระบบภูมิคุ้มกัน immune system เพราะอย่างที่บอกมันจะคิดว่าเฮ้ยร่างกายจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์แย่ๆละระบบภูมิคุ้มกันจะ Tag team กันเลยจะเข้มแข็งมากๆในการเตรียมพร้อมรับมือเผชิญกับภัยอันตราย immune จะ boost เท่านั้นยังไม่พอมันกระตุ้น rejuvenation ทั้งหมดครับสเต็มเซลล์เนี่ยจากที่ตอนเด็กๆสเต็มเซลล์เราจะแบ่งตัวเยอะเพิ่มจำนวนเยอะสเต็มเซลล์ก็จะ differentiate ไปเป็นเซลล์อวัยวะต่างๆ เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนี่ยนะครับความสามารถในการเพิ่มจำนวนและแบ่งตัวเนี่ยสเต็มเซลล์มันจะน้อยลงตามอายุ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามทำ IF 2 วัน 3 วัน ปลุกเลยครับ จากสเต็มเซลล์ที่ไม่ค่อยทำงานจีนที่รับผิดชอบในการทำงานของสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะ up regulate ก็คือแบบทำงานมากขึ้นสเต็มเซลล์จะถูกสร้างมากขึ้นกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้น พร้อมซ่อมแซมมากขึ้น เราจะย้อนวัยกระบวนการย้อนวัยเนี่ยมันทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อะไรที่ตอนที่มันเด็กๆมัน active แล้วแก่มามันไม่ active แล้วสวิตช์มันถูกปิดไปสวิตช์อันนั้นจะถูกเปิดกลับมาขึ้นตอนที่เรา IF 24-48 ชั่วโมง นั่นคือการทำ IF นะครับ FMD เหมือนกันเลยครับ ถ้าเรากินแคลอรี่ต่ำตลอด 5 วันแบบที่บอกไปนะครับ ช่วงวันแรก ๆ วันที่1เนี่ยแน่นอน ร่างกายเนี่ยจะใช้น้ำตาลเป็นหลักอยู่เนาะแต่น้ำตาลจะเริ่มหมดนี่ช่วงรอยต่อวัน 1 วันที่2เนี่ยร่างกายจะเริ่มมองหาแหล่งพลังงานใหม่แล้วก็คือไขมันนะครับอันนี้ก็จะไปเปิดถังเก็บไขมันมาใช้แล้วก็เหมือนกับการทำ IF 16 ชั่วโมงนะครับพอทีนี้เริ่มพอวันที่ 3ปุ๊บเริ่มเข้าสู่แบบเฮ้ยไม่มีของกินแล้วร่างกายขาดอาหาร จะเข้าสู่โหมด defense และโหมดประหยัดพลังงาน คราวนี้มันก็จะเข้า loop เดียวกับ IF แล้วนะครับแต่ข้อดีสิ่งที่มัน FMD มันอาจจะดีกว่า IF คือการทำ IF แบบ water fasting 2 วัน 3 วันนะไม่ง่ายเลยอะเราต้องอดอาหารแค่ 24 ชั่วโมงบางทีมันก็หิวจะแย่แล้วเนาะแล้วต้องอด 48 ต้องอด 72 เนี่ยมันยิ่งทรมาน บางคนอยากทำผมเองก็อยากทำนะครับแต่บางทีมันแบบโหมันยากเกินไปอะเนาะ FMD บอกว่าเอ้ยคุณไม่ต้องอดขนาดนั้น คุณยังกินได้อยู่ตลอด 5 วันเลย แบบพอกินเข้าไปให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นรู้สึกว่าได้มีแหล่งพลังงานอยู่บ้าง แต่แค่ควบคุมแคลอรี่ที่กินให้มันน้อยมากๆ แล้วก็strict กับอาหารที่กินว่ามันกินได้แค่ตระกูลผักเท่านั้นนะผลไม้ที่ไม่หวานนะ แล้วก็โปรตีนจากพืชเท่านั้นนะครับ อย่างน้อยคุณยังรู้สึกว่าคุณยังมีพลังงานอะยังน่าจะใช้ชีวิตได้ง่ายกว่าการทำ IF 2-3 วันแล้วยังได้ผลเหมือนกันด้วยนะครับ ถามว่าทำแล้วมันดีจริงเปล่า มันมีงานวิจัยมา support การทำ FMD ไหม ก็ต้องบอกว่าจริงๆ FMD เนี่ยเป็นเรื่องที่เทียบกับ IF แล้วถือว่าใหม่กว่านะครับ เพราะมันเพิ่ง develop ขึ้นมาใหม่ในที่นี้ก็คือหลักเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะทำ clinical trial ในคนเนี่ยเขาก็มีการทดลองในสัตว์ทดลองอยู่แล้ว อย่างหนูเนี่ยมีการทดลองเยอะเลยนะครับ เอาหนูที่ทำให้เป็นมะเร็งเนี่ยมากินอาหารปกติเทียบกับกินอาหารแบบ FMD ก็เจอว่าหนูที่กินแบบ FMD เนี่ยเฮ้ยยืดเรียกว่าชะลอการเกิดมะเร็ง หรือว่าชะลอการลามของมะเร็งได้ดีกว่าหนูทั่วไปนะครับ ทีนี้พอ มันมีผลจากสัตว์ทดลองเริ่มเยอะ เขาก็จะเริ่มขยับมาทดลองในคนและมี clinical trial ในคนเนี่ยเกิดมาโอ้ตั้งแต่ปีผมไป ย้อนดูนะครับ เท่าที่ผมหาได้คร่าวๆเนี่ยผมเจอตั้งแต่ปี 2017 แล้ว เขาเริ่มมี clinical trial ในคนนะครับ แบ่งคนเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ทำอะไรเลยกินอาหารปกติ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับกินแบบ FMD ดู ต่อเนื่อง 3 เดือน ก็คือทุกเดือนทำ5วัน ต่อเนื่อง 3 เดือนนะครับ ถามว่าแล้วเขา track อะไร เขา track ข้อมูลต่างๆ เก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ metabolic syndrome อะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเลือดที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วน โรคเบาหวาน ความดันโรคหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำตาลในเลือด ไขมันในเลือดนะครับ รวมถึง marker ต่างๆ ที่เป็น marker ของมะเร็ง ก็เจอว่าโอ้ ทำ3เดือน เดือนละ 5 วันนะครับ กลุ่มที่ทำ FMD เนี่ยค่าต่างๆ เหล่านี้ ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย เทียบกับคนที่ไม่ทำนะครับ ทีนี้พอ paper เหล่านั้นออกมาเนี่ย FMD ก็เลยเริ่มมีนักวิทยาศาสตร์สนใจมากขึ้นที่จะเอาไปใช้เป็นเหมือนกับ Diet Therapy ในการรักษาโรคต่างๆนะครับ ก็เริ่มมีการศึกษามากขึ้นหนึ่งในนั้นที่ผมดึงมานะครับ ปี 2020 เนี่ยเขามี paper ที่ทำ clinical trial คือใช้ FMD ร่วมกับการทำ chemotherapy ในการรักษาคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านม อย่างที่เกริ่นไปนะครับ คือเขาแบ่งผู้ป่วยไป 2 กลุ่ม ต้องทำคีโมนี่แหละ กลุ่มหนึ่งคือให้กินอาหารปกติเลยก่อนไปทำคีโม อีกกลุ่มหนึ่งให้กิน FMD 5 วันก่อนถึงค่อยไปทำคีโมนะครับ สิ่งที่เจอก็คือว่ากลุ่มที่กิน FMD แล้วไปทำคีโมเนี่ย เฮ้ยคีโมมัน effective กว่า มันจัดการมะเร็งได้มีประสิทธิภาพมากกว่า ถามว่าคำอธิบายคืออะไร โดยปกติถ้าเราเป็นคนทั่วไปกินอาหารปกติแล้วไปทำคีโมเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะรู้กันว่าบางทีคีโมเนี่ยนอกจากมันจะจัดการเซลล์มะเร็งแล้ว มันยังจัดการกับเซลล์ healthy หรือเซลล์ปกติของเราทั่วไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีหลังจากทำแล้วร่างกายจะค่อนข้างอ่อนแอ เพราะว่าเซลล์ healthy ถูกทำลาย มี side effect จากการทำคีโม พอคนไข้เนี่ยทำ FMD ไปก่อนเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เซลล์ปกติเนี่ยนะครับมันเข้าสู่โหมด defense คือโหมด protective อะมันรู้แล้วว่ามันต้องเตรียมตัวรับมือกับภัยอันตรายอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นระบบ immune เนี่ยมันจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเหมือนเซลล์อะจากที่ใช้ชีวิตกันเรื่อยเปื่อย มันเป็นใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ระแวดระวังแล้วก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์เลวร้าย ก็เท่ากับไกลๆว่าเป็นการเตรียมรับมือกับสารเคมีที่มาจากการทำคีโม ที่มันสามารถจะ attack เซลล์ healthy นั้นได้นะครับ ในขณะเดียวกันเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะอ่อนแอลง เพราะว่าสารอาหารมันลดน้อยลงอ่ะกินแคลน้อยเองแค่ 800 แคลนะครับ เซลล์มะเร็งอ่ะต้องการพลังงานเยอะนะครับ เป็นตัวที่เปลืองแบตมากๆเลย แต่พอเราให้มันอาหารมันน้อยลงอ่ะมันก็อ่อนแอ พอมันอ่อนแอเนี่ยพอมันเจอคีโมเข้าไปเนี่ยมันก็จะตายง่ายกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น การทำคีโมหลังจากการทำ FMD เขาก็เลยเจอว่าเซลล์ที่มันเซลล์ปกติเนี่ยอยู่รอดมากกว่า เพราะว่ามันป้องกันตัวเองได้ side effect น้อยลง ส่วนเซลล์ cancer เนี่ยมันอ่อนแอลง เจอคีโมมันก็เลยตายเยอะกว่านั่นเอง นั่นคือหลักการนะครับ พองานวิจัยนี้ออกเนี่ยนะครับเขาก็เจอว่า โอ้มัน ปฏิวัติวงการการแพทย์ทางฝั่งยุโรปทางฝั่งอเมริกาเลย แล้วก็เกิดเป็น business ตัวหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ คือการทำ FMD เนี่ยมันก็ไม่ง่ายเนาะบางทีคนไข้เจอปัญหาว่าโอ้ยอยากทำ FMD จังเลย แต่ว่าเตรียมอาหารยังไงอะให้มันได้ควบคุมแคลแบบนั้นสารอาหารแบบนั้นนะครับ ทีนี้ทีมวิจัยที่เขาศึกษาเรื่องนี้เขาก็เลยไป co กับบริษัทเอกชน ในการผลิตออกมาเป็น set box FMD เลย คุณอยากทำ FMD เหรอ สั่งซื้อ set box ตัวนี้ไปจัดไป 5 วันเลยเหมือนสั่งอาหารเป็นแพ็กเกจ 5 วันนะครับ อาจจะมีผง supplement อะไรก็ตามที่ควบคุมปริมาณแคลอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว และควบคุม macronutrient ที่จะได้ 5 วันแล้วนะครับ ซื้อไปแล้วก็ผสมผสมกินได้เลยตามคอร์สนะครับ เกิดเป็น business นี้ขึ้นมาในอเมริกาเลยนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพของแพ็กเกจของไอ้ตัวเนี้ยดีไม่ดีอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งมีการถกเถียงกัน แต่แค่จะบอกว่า โดยหลักการของ FMD คุณไม่ต้องไปซื้อแพ็กเกจนั้นก็ได้ คุณทำกับข้าวที่บ้านอ่ะจ่ายตลาดเองควบคุม อาหารที่จะกินเองใครๆก็ทำได้ ทุกคนทำได้นะครับในราคาที่ไม่ต้องแพงเลยเพราะคุณสามารถจะแค่ซื้อผักผลไม้มาทำอาหารกินเองได้ไม่ได้มีวัตถุดิบอะไรที่มันราคาแพงเกินไปที่จะทำไม่ได้เลยนะครับทุกคนทำได้แล้วสามารถจะเห็นผลได้มี Impact มากในต่างประเทศนะครับทีนี้มีอีกหนึ่ง trial ที่ผมไปเจอมาแล้วผมอยากแชร์มากเพราะเขาศึกษาในคนที่เป็นเบาหวานและคนที่เป็น โรคไตที่เป็นผลพลอยได้จากการที่เป็นเบาหวานนั่นเองนะครับ ก็คือเอาคนที่เป็นโรคไตระยะอ่อนๆนี่แหละมาแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือทำ FMD กลุ่มหนึ่งไม่ทำนะครับเจอว่ากลุ่มที่ทำ FMD เหมือนเดิมเลยนะครับพวกค่าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลเบาหวานไม่ว่าจะเป็นฮีโมโกลบิน A1C นะครับคือค่าเฉลี่ยน้ำตาลเนี่ยลดต่ำลง ปริมาณไขมันตัว LDL ตัวแย่ๆก็ลดต่ำลงนะครับปริมาณของแอลบูมินหรือว่าโปรตีนที่มันไม่ควรจะอยู่ในปัสสาวะแต่มันดันเจอในคนที่เป็นเบาหวานระยะเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็ลดต่ำลง คิดง่ายๆไตของเราเนี่ยมันเหมือนกับกระชอนนะครับทุกคน แล้วโปรตีนมันเหมือนกับเราจะล้างผักล้างผลไม้เช่นล้างองุ่นเราอยากล้างองุ่นแล้วใส่กระชอนไว้อะมันควรจะมีแค่น้ำเท่านั้นที่ผ่านออกมาจากกระชอนก็คือควรจะปัสสาวะมันควรจะมีแต่น้ำเท่านั้น องุ่นหรือโปรตีนไม่ควรจะร่วงลงมาแต่คนที่มีภาวะทางไตเกิดจากการที่น้ำตาลในเลือดสูงแล้วทำให้ไตอักเสบเนี่ย รูของกระชอนมันดันใหญ่ขึ้นจนทำให้องุ่นเนี่ยมันร่วงทะลุลงมาแล้วเจอโปรตีนในปัสสาวะเขาก็เจอว่าอาการอักเสบพอน้ำตาลมันน้อยลงถูกไหมการอักเสบจากน้ำตาลบริเวณไตก็น้อยลง รูไตตรงนี้ก็จะดีขึ้นแข็งแรงขึ้นกรองป้องกันโปรตีนไม่ให้หลุดลอดออกมาได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นมันสามารถจะย้อนให้คนที่เป็น early stage โรคไตอ่ะแบบระยะแรกๆเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้เลยด้วยการทำ FMD นะครับ และในปี 2024 นะครับก็มีอีกหนึ่ง trial นะครับเขาเอา FMD นี่แหละไปศึกษาใน คนแล้วก็ติดตาม หลายเดือนเลยนะครับทำ FMD 3 เดือน แล้วก็วัดค่าต่างๆ รวมถึงค่า marker ที่เกี่ยวข้องกับโรคตับนะครับก็เจอว่า marker ที่เกี่ยวข้องกับโรคตับเนี่ยดีขึ้นหลังจากที่ทำ FMD ไป 3 เดือน ที่เล่ามาทั้งหมดแค่อยากจะบอกว่า มันมีงานวิจัยที่เป็น clinical trial แบบถูกต้องตามหลักการนะครับ น่าเชื่อถือได้เนี่ยเยอะแยะที่จะ support ว่าการทำ FMD เนี่ยมันส่งผลดีกับร่างกายเยอะแยะไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นถึงอยากแนะนำให้คนรู้จักกับ Fasting Mimicking Diet และอยากให้ทุกคนลองทำดูนะครับ โดยสรุปนะครับ FMD เป็นรูปแบบการกินแบบหนึ่งที่ได้ผลเหมือนกับ IF เลยโดยที่เราไม่ต้องอดอาหารยาวๆเหมือน IF นะครับ หลักการของมันคือการกินแคลอรี่ให้น้อยวันหนึ่งประมาณ 800 กิโลแคลอรี่ กิน plant based ทั้งหมดจากพืชนะครับ กินโปรตีนต่ำโปรตีนที่มาจากพืชเท่านั้น โปรตีนจากสัตว์เนี่ยไม่เอาเลยนะครับ แล้วก็กินไขมันดีเข้าไปเยอะๆนะฮะ สัดส่วนคือโปรตีนประมาณ 10%อีกครึ่งหนึ่ง 90%ที่เหลือครึ่งหนึ่งมาเป็นไขมัน อีกครึ่งหนึ่งเป็นน้ำตาลนะครับ กินต่อเนื่อง 5 วัน ต่อเดือน และถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยทำติดต่อกัน 3 เดือนนะครับวีแกน5 วัน พัก 25 วัน เดือนต่อไปก็ทำอีก 5 วัน พัก 25 วัน 25 วันที่เหลือกินดีๆด้วยนะครับทุกคนเนาะแล้วงานวิจัยเนี่ยก็เจอว่าการทำแบบนี้นะครับ สามารถที่จะ reboost ร่างกายอะลดไขมันแน่นอนไขมันช่องท้องเนี่ยหายไปเลยนะครับ ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดี ลดความเสี่ยงที่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจนะครับ ลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับมะเร็งนะครับ แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคหัวใจหรือเป็นมะเร็งอยู่แล้ว ถ้าคิดจะทำ FMD จริงๆ ผมแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อน จริงๆ ไม่ต่างกับการทำ IF เลยครับ ถ้าคุณมีโรคประจำตัว ปรึกษาคุณหมอที่ดูแลคุณอยู่ก่อนว่าอยากทำ IF อยากลองทำ FMD เพราะคุณอาจจะต้องมีการมอนิเตอร์ที่ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะกระบวนการรักษาเนี่ยมันอาจจะถูกดีไซน์มาเหมาะกับตอนที่คุณกินอาหารปกติไม่ได้ทำ IF หรือทำ FMD เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างที่บอกไปครับ การทำ IF หรือการทำ FMD เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าโทษแน่นอน ถ้าเราทำถูกต้อง เพราะฉะนั้นลองไปทำ FMD กันดูนะครับ แล้วใครทำแล้วได้ผลยังไง มาแชร์ให้ฟังด้วยครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.